เนี่ยมันขึ้นเนี่ย
อ๋อ เมื่อกี้เขาไปกดมันเป็นยังไง นี่จะนอน
อันนี้ไหมกินกับแม่ไปเนี่ย หืม อืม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  ไหนอร่อยเปล่าอร่อยปะครับ ฮะ อร่อยปะครับ อร่อยปะลูก ไม่คุยแล้ว เอาอย่างเดียว
ซูมได้ปะ
มา
อ๋อต้องซูมอันนี้เหรอ
เอานี่ลงสิ
อ๋อ
อืมอืม โอ้ยพังหมดของอ่ะ แรงดีเกิน แรงดีเกิน แรงดีเกินเลย เข้านอนดีกว่า เข้านอนดีกว่า นอนกับพ่อเปล่า นอนกับพ่อเปล่า ของเล่นเยอะแยะเหลือเกิน
ว่าเขาจะไปซื้อไอ้ที่หัดเดินให้มันอยู่
เกิดอะไร
ที่ที่มันเป็นเหมือนรถเข็นอะ แล้วก็มีของเล่น
โอ้โห มันเดินเองมาเลย
ที่
จับมันกินมาเลย
อืมเอาหนมได้ปะหนมป่ะ
เออ อืม ได้ครับ อะไรครับ ลิง ลิง ลิงน้อย ลิงน้อย ลิงน้อยไปไหนครับลูก เจอแมวเดินมาถึงนี่แล้ว
ไม่ได้ปิดเหรอ ไม่
ปิดประตูไว้เลย
เอ๊ะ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 เดี๋ยวฟาดเลย
อ่าอย่าไปกันเกมพ่อชกปก
มันอ่านได้กี่นาที
เป็นชั่วโมง
อืม
แต่แบตมันหมดก่อน สบายใจ สบายใจนะครับ เอา เอา เอาเอา เอา เอาเอาลิงลิงลิงเอาลิงลิงบินไปไหนวะลิงปีนไปไหนวะลิงปีนไปไหนวะเอาเอา ปีนไปไหนอะครับลูก อียะอียะอียะ อียะอียะอียะ อียะอียะเออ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  เออเออเออ เออ ครับลูก อืมอืมอืม ปีนดูเอาปีนดูเอาปีนดูโอ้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  โอ้ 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 โอ้
มันคืออะไรแบตเตอรี่นี่คืออะไรอะ
ฮะ
แบตเตอรี่อะไรเนี่ย แบต
แบตเตอรี่
แบตเตอรี่
แบตเตอรี่มันจะหมดแล้วสิ จะหมด นั่นลากสายนั้นมาแล้วก็เสียบเลย
ไหน
ไอ้ ไอ้ที่ชาร์จโทรศัพท์เขา
อ๋อนี่ใช้ได้เหรอ
เออ
เสียบแล้วนะ
ข้างนี้ไหมอ่ะ อ่าไปอมนาฬิกาพ่อโอ้อมนาฬิกาพ่อ
กินอีกป่ะเนี่ย
อมนาฬิกาพ่อนุ่นกินกินขนมกับแม่ไหมอ่ะ ฮะกินขนมปังกับแม่อีกเปล่ามัมมัมขนมปังกับแม่อีกเปล่า นะลูก มัมมัมขนมปังกับแม่ไหมอย่าไปอมอย่าไปอมนาฬิกาพ่อสกปรกครับ ไปกับพี่ไซบีเรีย เออเอาเอาอ้อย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 
ดึงไม่ได้เลย
มันเจ็บมันลูกมันเจ็บมัน อุ่นอ๋อ
อย่าเสื้อพ่อสกปรกอ่ะอืม
ทำท่าครับ ทำท่าครับทำท่าครับทำอะไรทำอะไรวะ
อืม
พลิกหมุนเองเออเอาพลิกหมุนนั่งเองเลย อืม อืม ไปคานไปเลย คานไปไหนก็คานไปเลย
เย็นไหมตรงนั้น แอร์ตกนั้น
อืม ไปกินละโมะ อืม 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 คุยกับพี่หมีดู คุยกับพี่หมีดูลูก คุยกับพี่หมีดู ลูกจะเอาลูกบอล
เอาเหรอ จะเอาบอลนะ เอาเอาอะไรกันแน่
ไปยื่นเอาเองเลย ทำเอาเองเลย
อือหือ อืม บอล
อืม <laughs> เจ็บใจอะไร
เจ็บนะ เดี๋ยวเจ็บนะ
ไปทำเองเลยทำเองเลยเออไป
มาทีไหม อืม
เอามือค้ำไว้ไว้ พอจุดเล่นนี่แล้ววะไอ้เหี้ยพอมานี่แล้วลูกชาย
เอาขึ้นไปบนเตียงแล้ว
น้องธรรมะ น้องธรรมะลูก น้องน้องธรรมะครับ เออ แกล้งนี่จ้ะนะ มาหาพ่อเร็ว หาพ่อไหม มาหาพ่อเปล่า มาหาพ่อเปล่าครับ
เดี๋ยวไปให้ลูกหน่อย
ตอบตอบ
สต็อปตรงนี้อ่ะ
เออ